ข่อยก็เลยกินซี้นหลอด ครับ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ มื้อนี้ได้แกงผักขี้เหล็กพี่น้อง แกงผักขี้เหล็กใส่มะเขือพวงหรือว่าบักแข้งนั่นเอง แล้วก็มีลูกโดด ใส่ผักอีตู่เก็บหน้าบ้าน ผักอีตู่ แล้วก็ใส่ผักชีลาว ใส่ผักขาพี่น้อง <laughs> มาพี่น้องได้ข้าวเหนียวแซ่บๆนำกันเด้อ หมู่อ้วนบ่ได้กินนำเด้อ อันเพิ่นทอดเฮ็ดหมูกรอบอยู่ หมู่อ้วนทำหมูกรอบอยู่ ก็ได้เนื้อแดดเดียวหรือว่าซี้นหลอดนั่นล่ะพี่น้อง ลูกค้าอันทักมาเมื่อวาน มีซี้นหลอดขายบ่คะ <laughs> ข่อยก็เลยอันตอบไปว่า ซี้นหลอดกับเนื้อแดดเดียวอันเดียวกันหรือเปล่า อันเดียวกันค่ะ ว่าซั่นล่ะ <laughs> ข่อยก็เลยกินซี้นหลอด ขมอำลำพี่น้อง ข่อยยองน้ำยานางใส่ ข้นๆเลยเนี่ย ขมดีครับ บักแข้ง แซ่บพี่น้อง อันหนังงัวบ่มี ใส่แคบหมูแทน ใส่กากหมู เบิ่ง แซ่บ หมาก็มานั่งเฝ้าหน้ากล้อง ซิมเนื้อแดดเดียวกัน คุณทอดสวยไหม ทอด แซ่บครับ โอ้ย หน่อย แกงคี่เหล็กอย่างเงี้ย ไปเก็บมาท้ายสวน กินผู้เดียวก็เลยเก็บมาแค่นี้ ใบมะกรูด น้ำยานางข้นๆแล้วพี่น้อง แซ่บ แกงแบบอีสานบ้านเฮาอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้เป็นผักอีตู่ บางจังหวัดเพิ่นก็เอิ้นว่าอ่อมผักขี้เหล็ก แซ่บแซ่บหมู่เจ้า ซี้นหลอดข่อยก็แซ่บแฮง เปลี่ยนมุมกิน ข้าวเหนียวก็ฮ้อน ใส่ลูกโดดนะ แต่ยังไม่กล้ากินลูกโดด <laughs> เพราะมันเผ็ดอยู่แล้ว เสียงกระทะเดือดอยู่ เป็นทอดหมูกรอบ ซี้นหลอดก็แซ่บแฮง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บคัก แคบหมูพี่น้อง เจอลูกโดดเข้าไป เผ็ดแฮง เนื้อแดดเดียวบางชิ้นก็ไม่ติดมันนะบางชิ้นก็ติดมัน อย่างนี้ติดมันเนี่ย นอนบ้านทำไมเด็ก หมากับนอนเฝ้าอยู่นาน โทรศัพท์เนี่ย หมายังไม่ถึงเวลากินข้าว มืดๆนะเขากิน หมาสองตัวกินข้าวเปลืองเปลือง ให้กินหน่อยก็ยานบ่อิ่ม <laughs> ก็คือเจ้าของคือคนเนี่ยเนาะ ให้หน่อยก็บ่อิ่ม <laughs> กินหน่อยก็บ่อิ่ม ให้มันกินจนเหลือผลจังว่าอิ่ม ยังแกงคือกัน กินจนเหลือเขาจังเอิ้นมาอิ่มพี่น้อง อิ่มทุกคลิป <laughs> เหลือทุกคลิป อันนายปะ แกงคี่เหล็กพี่น้องขมมาลำดีครับ ข้าวเหนียวคุยเอา ผู้เฒ่าบ้านเฮาน่ะ อันไหนแซ่บเนี่ย เพิ่นสิยอมกินเด้ ค่อยๆกิน เพิ่นสิบ่กินละที่หลายๆ เพิ่นย้านมันเบิดเพราะมันแซ่บ เอานี่ข้อยกินกับข้าวเหนียวได้สามคาบ บักแข้ง แซ่บ อิ่มแล้ว ข้าวเหนียวเกือบสิเบิดกระติบ มื้อนี้กราบขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ที่ติดตามรับชมคลิปของผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย เปิดไมค์บ่ล่ะสู อ้าว เปิดอยู่ <laughs> มื้อนี้ไปแล้วครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ